สวัสดีครับเพื่อนครับผมโปเล่ครับเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเรายืนตัวตั้งๆหรือเพื่อนเรายืนตัวตั้งเนี่ยครับส่วนใหญ่เวลาเขาตีลงมาเนี่ยเขาจะมีการค่อม นะครับหรือไม่ก็มีการท็อปลูกทุบลูกนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ วันนี้นะครับส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆมีสวิงดีนะครับก็คือมุมลำตัวนะครับbody angle นะครับ ให้เพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับเมื่อไหร่ก็เรานะครับเมื่อไหร่ที่เรายืนนะ แล้วตัวตั้งแบบนี้ครับ แล้วเราลองหมุนนะครับ backswing ขึ้นไปครับหนึ่งคือ ร่างกายเราจะ sway ไปทั้งแผงเลยครับ สองคือเมื่อร่างกาย sway ไปทั้งแผงครับปุ๊บเวลาเราจะหมุนครับ แรงของการยกไม้มันจะไม่ค่อยมีครับ เพราะร่างกายมันตั้งขึ้นมันไม่มีการแบบตัวเลเวลเลในการยกอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อมือของเราจะถูกพับไปด้านหลัง นะพับไปด้านหลังแบบนี้ดูก่อนนะเสร็จปุ๊บครับพอนอน downswing เราก็จะทุบลงมาอย่างนี้ ครับนี่คือสาเหตุที่มันเกิดขึ้นดูด้านข้างนะครับ ยืนตัวตั้งๆครับเวลา backswing ครับคนยืนตัวตั้ง backswing จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมโยกมาแล้วไม้มันจะแฟดไปข้างหลัง นะครับแล้วเขาก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วเขาไม่มีแรงปุ๊บเขาจะทุบอย่างนี้ลงมา ดูนะครับกลับกันกับคนที่ยืนมีการมุม angle นะครับ พับ ครับเวลาเขาเคลื่อนที่เขาจะเคลื่อนที่ในมุมอย่างนี้ครับขึ้นไปอย่างนี้ ครับ พอร่างกายพับปุ๊บเนี่ยมันจะมีแรงยกจากตัวแขนนะครับหรือมีมุมในการที่จะส่งขึ้นไปด้านข้างได้ง่ายขึ้น อย่างนี้ นะครับเวลาลงปุ๊บก็สามารถที่จะ shallow ลงมาได้แนวนี้ ครับตั้งขึ้นไป sway อย่างนี้ลงมาทุบอย่างนี้ นะครับพับตัวลงนะครับให้แนวก้านนะครับ ชี้แนวเข็มขัด นะครับเป็นเบื้องต้นครับพอเราหันปุ๊บตรงนี้มันจะถูกยันไว้ล็อก พอล็อกปุ๊บตรงนี้มันจะสามารถยกขึ้นอย่างนี้ได้ พอตอนลงปุ๊บมันก็จะลงในแนวนี้ได้ นะครับพับ นะครับอยู่ในแนวหัวเข็มขัด พอขึ้นไปตรงนี้ล็อก ไม้จะถูกลิฟต์ขึ้นอย่างนี้ได้ ลงก็คือเข้าด้านนี้ นะครับนั่นนี่คือสาเหตุนะครับที่ทำไมเวลาคนที่ยืนตัวตั้งมากๆครับ ยิ่งเริ่มมือใหม่ๆนะครับ พอยืนตัวตั้งปุ๊บไม้แฟลตไปด้านหลังเลยครับแล้วก็ทุบ นะครับเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆต้องจัดแนวแกน ลำตัวให้ดี นะครับด้านหน้าครับ ครับเนี่ยพับตัวลงไปให้แนว ถ้ามีเลเซอร์ออกจากตูด grip ให้ชี้หัวเข็มขัดเลย นะครับแล้วก็ยืนแบบนี้ ครับต่อมาก็เวลาขึ้นใช่ไหมครับตรงนี้มันถูกล็อกไว้เหมือนเรามีคนมาจับไว้ครับ เคลื่อนที่อย่างนี้ปุ๊บขึ้นไป เนี่ยพอเราทำอย่างนี้ได้ปุ๊บเราก็ลงตีได้เลยปั้ง นะครับแนวมันจะเข้าแนวนี้ นะครับมีคนมายันสะโพกนี้ไว้ครับพับปุ๊บ ทิ่มตรงนี้ดันตรงนี้ล็อกไว้ครับ ขึ้นปุ๊บ ลง เนี่ยครับลูกจะออกไปตรงแล้วก็ได้ angle นะครับมันจะมีการ reverse หรือค่อมลงมานะครับให้เพื่อนๆลองฝึกอย่างนี้ดูนะครับมุมลำตัวเป็นส่วนที่สำคัญใครที่ sway อยู่นะครับใครที่ขึ้นไม้แฟลตใครที่ตีค่อมใครที่ตีทุบนะครับเอา drill นี้นะครับลองไปฝึกจัดมุมร่างกายดูครับแล้วเดี๋ยวสวิงจะเปลี่ยนเองครับเหมือนเดิมครับได้ไม่ได้ยังไงครับพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ให้ผมทีครับ
เพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำคลิปให้ความรู้ดีๆเหล่านี้ ได้โดยการสั่งซื้อเสื้อ ผ้าลื่นเย็นสบาย เพียง 590 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจยกระดับการเล่นกีฬากอล์ฟให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ LINE แอดโดยพิมพ์ @olegolfcoach จากนั้นทักแอดมินว่าสนใจได้เลยครับ